<laughs> โอเคนะครับ พบกันใน episode ที่ ห้า นะครับประเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชื่อไฟล์แป๊บหนึ่ง นะ episode นี้เป็น episode สั้นๆนะครับ สบายๆ เพื่อทบทวน ทุกอย่างที่เราเรียนมานะครับ แล้วก็อยากจะให้คุณลองเช็คตัวเองดูว่า คุณตามตรรกะต่างๆ แล้วก็โปรแกรมต่างๆ ที่ผมเขียนแต่ละบรรทัดเนี่ยทันหรือเปล่านะครับ คิดว่าทันนะครับ คิดว่าทันถ้าคุณลองลองฟังสบายๆนะ มา episode หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย episode ห้าเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศที่ค่อยๆดูแล้วก็อืมอืมอืมนะครับเข้าใจมากขึ้นนะ episode หน้าเนี่ยเออห้าเนี่ยนะครับสั้นแล้วผมก็จะเพียงแค่โชว์การ การวาดกราฟนะที่มันละเอียดเป็นวาดกราฟ sin function เห็นไหม sin function ก็จะเป็นเส้นโค้งขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะออกแบบเดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนไว้แป๊บหนึ่งนะครับ plot sin ของ x นะครับ อันนี้คือเป้าหมายของ episode นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยๆฟังแล้วก็ดูไปด้วยกันเลยนะ อย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่ง pause วิดีโอนะครับ เช็คตัวเองก่อนว่าแต่ละคำสั่งเนี่ยนะครับเข้าใจหรือเปล่านะ ทีนี้ ผมก็จะออกแบบให้จุดที่ผมจะวาดกราฟเนี่ยมีอยู่เยอะนะครับเอาสัก เอาสัก หกร้อย จุดไปเลยนะครับ สัก หกร้อย จุดนะ ผมก็เลย สร้างตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เพื่อเก็บจำนวนจุดทั้งหมดอ่ะเอา max เท่ากับ อ่ะหกร้อย แบบนี้นะครับ max เท่ากับ หกร้อย ทีนี้พอผมจะวาดจุดเนี่ย วาดจุดเนี่ยในกราฟเนี่ยผมก็ต้องมีข้อมูลเก็บในแนวแกนนอนนะครับแกน x แกน x เห็นไหมแล้วก็กล่าวว่าช่องไฟเนี่ยให้มันถี่หน่อยนะครับอาจจะช่องละ ศูนย์จุดหนึ่ง เป็นต้นนะช่องละ ศูนย์จุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อาจจะสร้างเป็น ตัวแปรขึ้นมา หนึ่ง อันนะครับว่าเป็น xx นะครับ แล้วก็ ก็ต้องใส่ array ที่มันมีข้อมูลเช่น ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่า ทำเองไม่ไหวก็ต้องใช้กระบวนการของ for loop นะ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยผมก็จะเตรียมข้อมูลให้มันเป็น ข้อมูลเปล่าๆเอาเป็นว่าเป็นศูนย์ทุกตัวเลยนะครับหกร้อยตัว ทำได้โดยการใส่ array เปล่าๆแบบนี้ที่เราเคยคุยกันนะครับใน episode ก่อนหน้านี้ คูณ max ซึ่ง max คือค่าหกร้อยนั่นเองนะ เราได้ค่า x ที่เตรียมไปเรียบร้อยแล้วแต่เป็นเป็นค่าศูนย์ทั้งหมดนะครับแบบเปล่าๆต่อไปเป็น ค่า y เช่นเดียวกันนะครับก็ยังไม่ได้ใส่ค่าเป็น sin function แต่ให้เป็นเลขศูนย์ทั้งหมดไว้ก่อน แล้วก็คูณ max นะครับทีนี้ เทคนิคในการเขียนโปรแกรมนิดหนึ่งก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเราจะไม่ เขียนโปรแกรมให้มันเสร็จซะก่อนแล้วค่อยมามาแสดง output มาดู output แต่จะค่อยๆทำทีละขั้นทีละขั้น เช่นผมทำมา สี่ บรรทัดแล้วเนี่ยนะครับ ก็อยากจะสั่งปริ้นดูก่อนเลยนะครับว่าค่า xx เนี่ยเป็นดังที่ผมต้องการหรือเปล่านะก็สั่งแป๊บหนึ่งอาจจะต้องรอสักครู่หนึ่งนะเห็นไหมมันเป็นมันเป็น array ขนาด หกร้อย ตัวนะครับ แล้วก็เป็นเลขศูนย์ทั้งหมดอ่ะทุกอย่างเป็นไปด้วยดีนะครับ ผมก็ลองเอ่อลบปริ้นออกนะครับ แล้วก็ทำขั้นต่อไปนะขั้นต่อไปอย่างที่บอกนะครับ เนื่องจาก xx เนี่ยนะครับ มันเป็น array ที่มีสมาชิกอยู่เยอะ เราก็จะมานั่งมานั่งกรอกแบบ manual ด้วยมือเนี่ยลำบาก ก็จะใช้ for loop ใช่ไหมครับ ผมก็ที่เราเคยคุยกันใน episode ที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องสร้างตัวแปรขึ้นมา หนึ่ง ตัวที่เอาไว้นับนะครับ แล้วก็อยู่ภายใน range ของ หกร้อย ก็ดึงเอาตัวแปร max มาใช้นะครับ แล้วก็ต้องอย่าลืมนะครับ ใช้เครื่องหมาย colon นะครับ colon เนี่ยก็จะบอกเราว่า ที่จะให้เครื่องคอมมันมาทำวนซ้ำวนซ้ำวนซ้ำเนี่ยคือคำสั่งดังต่อไปนี้นะครับ colon เนี่ยแปลว่าดังต่อไปนี้ ก็คุณกด enter ปัดบรรทัดลงมา ก็เริ่มใส่โค้ดเข้าไปเลยนะครับ ว่าที่จะให้มันวนซ้ำวนซ้ำเนี่ยนะมีคำสั่งอะไรบ้างคำสั่งแรกก็คือคำสั่งในการที่จะเซตค่าของจุดในแนวแกนนอนนะครับ ผมก็ต้องเอา xx แล้วก็เอาตัวแปร i ที่มันเอาไว้นับเนี่ยนะครับใส่ไว้ในข้างใน อันนี้คือการอ้างถึง คือการอ้างถึงสมาชิกแต่ละตัวของ array xx นะครับ แล้วถ้าคุณจำได้เนี่ยเราก็เอามาหารนะครับ เอามาหารด้วยสัก หนึ่งร้อย ลองดูนะครับ เท่ากับ i หาร หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าค่า max เนี่ย i มันก็จะเริ่มจากประมาณ ศูนย์ ถึง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ไหมหรือเอาคิดง่ายๆ หกร้อย เนี่ยนะครับ พอคุณมาหารร้อยปั๊บ มันก็จะไล่จาก ศูนย์ ไปถึงประมาณที่เลข หก โดยประมาณนะครับ หรือว่า ห้าเก้าเก้า ส่วน หนึ่งร้อยอ่ะ อันนี้คือค่าเซตค่า i เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็ทำการคำนวณหาค่า y นะครับ ทีนี้ y มันก็จะเป็นเหมือนกันเป็น array นะครับ มันมีสมาชิกอยู่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับ เราก็ทำการกำหนดสมาชิกตัวที่ i นั้นๆ ซึ่ง i มันก็จะเริ่มจากตัวแรกตัวถัดไปตัวถัดไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ฟังก์ชัน sin เนี่ยนะ ฟังก์ชัน sin เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันที่ไม่ได้อยู่ใน ตัวมาตรฐานของ Python นะครับ แต่มันอยู่ใน Math Module หรือ Math Library เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับขึ้นไปสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ปัดบรรทัดลงมาแล้วก็ import math นะครับ เพื่อดึงเอาฟังก์ชันที่อยู่ใน math เนี่ยมาใช้งานนะครับ ดึงมายังไง คุณก็ต้องใส่เข้าไปว่า math ก่อนนะครับ เพื่อเป็นกลุ่มข้างนอกสุด แล้วก็จุด sin นะครับ จากนั้นก็ใส่ค่า x ณขณะนั้นก็คือค่าของพิกัดแกน x ณขณะนั้นนะครับ x ของ i นะเท่านี้คุณก็สามารถที่จะสร้างเป็นสร้างเป็น array สองอันนะครับ คือ x กับ y จากนั้นก็นำไปใช้ในการพลอตกราฟ แต่ว่าเดี๋ยวเราเราลองมาปริ้นนิดนึงนะครับว่าคำตอบที่เราได้เนี่ยมันตรงกันกับที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ เพื่อเป็นการเช็คตามรายทางนะรอให้มันรันแป๊บหนึ่งนะก็อ่าน่าจะใช่เนาะถ้าบรรทัดแรกก็คือค่า x ใช่ไหมครับ มันเริ่มจาก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จุดศูนย์สอง แล้วก็ถัดไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงเลขหกนะมั้งถ้าผมลองลองเลื่อนไปที่ขอบทางขวามือสุดของ x เนี่ยนะครับอันนี้อันนี้มันเป็นตัว y แล้วเพราะ y มันทศนิยมหลายตำแหน่งนะเห็นไหมค่า x เนี่ยก็จะไปอยู่ที่ ห้าจุดเก้าเก้า นะครับ ก็น่าจะถูกต้องนะครับ ทีนี้ลองลบไอ้ส่วนที่เป็นการปริ้นออก เพราะว่าปริ้นเนี่ยเราเพียงแค่เช็คตามรายทางเฉยๆนะครับ ที่ต้องการก็คือการวาดกราฟนะครับ ก็จะใช้ฟังก์ชัน plot ที่อยู่ภายในโมดูล matplotlib และอยู่ภายในกลุ่ม pyplot อีกทีหนึ่งนะครับทำได้ยังไงคำสั่ง import เห็นไหมแล้วก็ matplotlib แล้วก็จุด pyplot เพื่อเรียกย่อๆว่า plt อย่างย่อนะครับ เพราะนั้นเนี่ยพอเราเอามาใช้งานเราก็เพียงแต่พิมพ์คำว่า plt นะครับ plt จะเสมือนว่าเรากำลังสั่งว่า matplotlib pyplot นะครับ แล้วก็ plot จากนั้นก็เอาข้อมูลจุดแกนนอน จุดแกนตั้งมาพิมพ์นะแล้วก็มาดูว่าได้ฟังก์ชันที่ต้องการหรือไม่นะครับ แล้วก็โค้งนะเดี๋ยวมีมีมี <laughs> ถ้าถ้าทุกคนสามารถทำตามนะครับ แล้วก็ได้ได้ฟังก์ชันโค้งๆสวยงามนะครับ ผมปรบมือให้นะครับอย่างงามนะครับอ่ะประเดี๋ยวเราถอยกลับไปที่ตัวโค้ดแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เห็นหน้าจอเต็มๆนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองลองอพิมพ์เข้าไปดูนะครับ แล้วก็พยายามทำความเข้าใจแต่ละบรรทัดนะว่ามีหลักการทำงานยังไงนะครับทำไปเพราะอะไรนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวอย่าลืม pause นะครับ แล้วก็พิมพ์ตามนะครับ แต่ว่าเราพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน episode หน้านะครับ ส่วนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ